แค่เอา iPhone นะครับ เสียบเข้าไป หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ เล่นได้เลย นี่แค่นี้เองครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เอาจอยเกมมือถือนะครับมาแนะนำกันนะครับผมเป็นจอยเกมมือถือที่ใช้กับ iPhone เท่านั้นนะครับผมตัวนี้จะรองรับ iPhone เท่านั้น ไม่รองรับ Android หรือว่า iPad นะครับผมก็คือว่าจะเป็น iPhone ที่มีช่องแค่นี้นะครับ โดยตัวนี้นะครับมีจุดเด่นคืออะไรก็คือตัวเนี้ยไม่ต้องต่อบลูทูธไม่ต้องลงแอปนะครับแค่เสียบก็เล่นได้เลยนะครับผมอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราใช้กันหลักนะก็คือจะมีแค่ปุ่มเดินนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มอ่ายิงกับเล็งตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย จะมีสีเงินนะครับ ตรงนี้จะอ่าข้างหลังเนี่ยจะมีปุ่มเหมือนสวิตช์เอาไว้กดปุ๊บก็คือจะขยายตรงเนี้ยสำหรับใส่หน้าจอมือถือเข้าไปนะครับผม ทีนี้เวลาเราใช้เนี่ยเราก็คือแค่เอา iPhone ของเราเนี่ยใส่เข้าไป ตรงรูชาร์จนะครับผมก็สามารถใช้ได้เลยนะครับผมอย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยรูนี้นะครับผมก็คือมันจะเป็นรูชาร์จ แล้วมีคำถามว่าถ้าเราเสียบ iPhone ไปใส่รูชาร์จตรงนี้นะครับผม แล้วเราจะชาร์จแบตยังไง หรือว่าเราจะฟังเพลงอ่าใส่โทรใส่หูฟังยังไงนะครับผมนี่ครับ ตรงตัวจอยเนี่ยเขามีรูมาให้สองรูนะครับ ข้างล่างตรงเนี้ย อ่าแจ้งนิดนึงนะครับ จอยตัวนี้ไม่มีแบตนะครับผมจะน้ำหนักเบามากไม่มีแบตนะครับ แล้วใช้ไฟอ่าพลังงานไฟฟ้ามาจากไหนนะครับผมคือมันจะดึงแบตมาจากตัว iPhone ของเรานะครับ ผ่านทางช่องรูชาร์จ ซึ่งแบบใช้น้อยมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแบบทำให้ iPhone แบบแบตหมดเร็วไม่มีผลเลยนะครับ ผมลองเล่นเป็นชั่วโมงนี้แทบไม่ลดเลยนะครับ ก็คือลดลดอัตราของ iPhone ปกติ ตัวจอยแทบไม่มีผลอะไรเลยนะครับผมนี่ผมลองให้ดูนะครับ เวลาเราชาร์จแบตหรือใส่หูฟังนะครับ นี่นะครับพอเราเสียบไปแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการชาร์จและการใส่รูหูฟังบ้างนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็คือว่าด้านล่างของจอยเนี่ยมันจะมีรูให้สองรูนะครับ เป็นรูชาร์จกับรูใส่หูฟังนะครับ ซึ่งรูซ้ายเนี่ยจะเป็น Type C นะครับ แล้วก็รูขวาเนี่ยจะเป็น Lightning นะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยเขาจะมี อ่า สายชาร์จ Type C มาให้นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เราก็เอาสายชาร์จเนี่ย มาเสียบได้เลยนะครับ ที่ตัว ตัวจอยตรงรูนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบให้ดูก่อน สมมติว่าเสียบไปปุ๊บ นี่นะครับ ผมลองต่อกับ power bank ให้ดูนะครับ จะเห็นว่าไฟเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมาชาร์จให้กับ iPhone นะครับเท่ากับว่าเนี่ยเรา สามารถเล่นไปนะครับ ผมชาร์จไปได้นะครับ แล้วก็ ตรงเนี้ยปกติแล้วรูชาร์จจะอยู่ด้านขวาใช่ไหมครับ พอมันมาเสียบที่ตัวจอยเนี่ย มันก็ไม่เกะกะมือด้วยครับผม เพราะมันอยู่ที่ตัวอ่าตัวเครื่องเลยนะครับ ตรงนี้รูชาร์จ ทีนี้ มาลองดูหูฟังบ้างนะครับ ผมเก็บที่ชาร์จก่อนนะครับ หูฟัง นะครับ จะเป็นรู Lightning นะครับ เราสามารถเอาหูฟังที่เป็น หัว Lightning นะครับ มาสามารถใส่ได้เลยนะครับนี่ผมเสียบให้ดูนะครับ ก็คือเสียบแบบนี้เลยแล้วหูฟังก็จะออกที่นี่นะครับ ผม ตรงนี้ก็คือเป็นรูชาร์จกับหูฟังเสียบสองรูฝั่งนี้ได้เลยนะครับ ผม ถ้าเกิดว่าใครไม่มี หูฟังที่เป็นหัวแบบ Lightning แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้หูฟัง สามจุดห้า ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีต้องมีหัวแปลงนะครับผม หัวแปลงอาจจะต้องหาหัวแปลงแบบเป็นเขาเรียกเหมือนหางหนูอย่างนี้นะครับ มาต่ออีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่รูนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้หูฟังได้นะครับ ถ้ากรณีที่ใช้หูฟังแบบ สามจุดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คือจบในเรื่องของการชาร์จแบตตัวนี้กับการใช้หูฟังนะครับ ทีนี้มาดูการทำงานกับตัวจอยนะครับผมกับตัวเกมต่างๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นเกมอ่า PUBG Free Fire แล้วก็ Call of Duty Mobile นะครับผม ก็คือเกมพวกนี้ที่มันเหมาะเพราะอะไรนะครับ เพราะเราต้องใช้มือขวาในการทัชสกรีนนะครับ มันจะปาดมือเล็งเนี่ยมันจะถนัดกว่านะครับ แล้วก็แนะนำเป็นเกมที่สามารถปรับปุ่มได้นะครับ ปรับปุ่มได้คือยังไงนะครับ ปรับปุ่มได้ก็คือที่แบบว่ามันย้ายปุ่มนะครับ ย้ายปุ่มตรงเนี้ยย้ายไปย้ายมาได้นะครับ ก็คือมันจะเหมาะกับจอยตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็น PUBG นะครับ คือแค่เสียบอะครับ มันใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เปิดสวิตช์ด้านหลังให้มันเด้งขึ้นมาอย่างนี้ก่อนนะครับ เด้งขึ้นมาเพื่อเปิดนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบต้องดันเข้าไปให้สุดนะครับ เสร็จแล้วก็บีบอันนี้เข้าไปนะครับ ให้มันแน่นนี่นะครับ สังเกตว่าพอเสียบเสร็จประมาณสัก สามสี่วิเนี่ย ไฟมันจะติดนะครับ แค่นี้เองครับ ใช้ได้เลย นี่นะครับผมเนี่ยปุ่มเดินเนี่ยก็คือควบคุมนี้เลย เราไม่ต้องมากดที่หน้าจอเลยนะครับผม เนี่ยครับ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นปุ่มเล็งกับยิง ใช้แค่นี้เองครับผมหลักๆปุ่มอื่นพวกเปลี่ยนปืนหรือว่านั่งเงี้ย เราก็กดที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ ถามว่าตัวเนี้ยมันทำยังไงถึงทำแบบนี้ได้นะครับ คือมันเป็นระบบเทคโนโลยีใหม่นะครับ คือเขาจะตั้ง อ่าเขาเรียกไงอ่ะ เหมือนฝังการตั้งปุ่มมาให้ที่ตัวจอยเลยนะครับ คือเราแค่เสียบจอยเข้าไปเฉยๆเนี่ย มันจะล็อกพื้นที่ครับ ก็คือตรงนี้ครับ ปุ่มสองปุ่มเนี้ย ปุ่มยิงกับปุ่มเล็ง ตรงตำแหน่งเดียวกันนี้นะครับ ตำแหน่งเนี้ยของมือถือเรา นี่นะครับ อ่า เล็งนะครับ อันนี้ยิง เนี่ย เดี๋ยวผมลองสลับไปเกมอื่นให้ดูนะครับ อ่า ลองเป็น Call of Duty อ่ะ แค่สลับมาก็ใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับ เนี่ยครับ คือ Call of Duty อย่างเงี้ย มันก็คือมันสามารถตั้งปุ่มได้ใช่ไหมครับ ให้ปุ่มตำแหน่งมันอยู่ตรงเนี้ย ซ้ายขวาตรงเนี้ย ไอ้ปุ่มเล็งกับปุ่มยิงเนี่ย อ่า เล็งกับยิงเงี้ยนะครับ เราก็แค่ขยับให้มันตรงกับตำแหน่งเนี้ย เนี่ย อันนี้เล็ง อันนี้ยิง เดี๋ยวผมลองสลับไป Free Fire ให้ดูบ้างนะครับ อ่านี่นะครับ Free Fire เนี่ยก็เหมือนพวก PUBG หรือเกม Call of Duty เลยนะครับ เราใช้แค่นี้นะครับผมเนี่ยปุ่มเนี้ย ยิง ปุ่มนี้เล็ง อย่าง Free Fire เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราต้องปรับปุ่มนิดนึงนะครับก็คือปรับ ให้ปุ่มเล็งอ่ะมันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับผม ให้มันชิดกับตรงเนี้ยสังเกตดูว่ามันกดติดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้เองเนี่ยอันนี้ Free Fire นะครับทีนี้เดี๋ยว มาดู PUBG อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้คำถามว่าอย่างอันเนี้ยปุ่ม แอล สอง เนี่ยคือเล็งใช่ไหมครับปุ่ม อาร์ หนึ่ง คือยิง แอล หนึ่ง พูดผิดนะครับ แอล หนึ่ง คือยิงถ้าเราจะเปลี่ยนปุ่มเนี้ยเป็นยิงปุ่มนี้เป็นเล็งแทนทำยังไงนะครับก็ดูนะครับเนี่ย อันเนี้ยคือปุ่มยิงปุ่มเล็งใช่ไหมครับเราก็สลับที่กันครับผม สลับที่กันยังไงนะครับเข้าไปที่ควบคุมนะครับ เอาปุ่มเอาสโคปเนี่ย มาไว้ตำแหน่ง ยิง แล้วเอายิงเนี่ยไปไว้ตำแหน่งสโคปแทนอย่างนี้นะครับ สลับที่กัน อ่าเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับว่ามันตรงหรือเปล่า อ่าอันนี้กลายปุ่มนี้กลายเป็นยิงได้เห็นไหมครับเมื่อกี้มันเล็ง ปุ่มนี้ก็เป็นเล็งสลับกันแล้วนะครับก็คือเราแค่ย้ายตำแหน่งปุ่มสองอันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนปุ่มอื่นเช่นเอากระโดด นะครับก็เอากระโดดหรือนั่งเนี่ยมาวางตรงสองตำแหน่งนี้แทนนะครับคือตำแหน่งตรงตรงนี้หน้าจอนี้เลยนะครับผมเห็นไหมฮะอันนี้เปลี่ยนเป็นยิงแล้วอันนี้เป็น scope ก็สามารถทำได้กับเกมที่สามารถปรับตำแหน่งปุ่มได้นะครับพวกปรับตำแหน่งปุ่มแบบอย่างเงี้ยที่มันปรับย้ายไปย้ายมาได้อย่างเงี้ยนะครับผมเช่นนะครับก็มีพวก PUBG Free Fire หรือว่า Call of Duty นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับกับจอยตัวนี้นะครับจะมีแถมอ่าถุงนิ้วเล่นเกม วี ทู นะครับเอาไว้ใช้คู่กันเวลาทัชสกรีนจะได้ลื่นๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับก็คือจะแบบผ้าดีกว่าแล้วก็แบบยาวกว่านะครับผมแถมให้กับตัวจอยตัวนี้นะครับผมจอยที่แบบว่าไม่ต้องต่อบลูทูธนะครับใช้ง่ายมากๆเลยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราไม่ต้องไม่ได้ลงแอปอย่างนี้นะครับ สนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับผมทางแชททางไลน์ที่โชว์นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ